พี่น้องชาวนาที่มีปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งข้าวละมานอย่างแปลงที่เห็นนี้นะครับ ผมรู้ว่าทุกท่านพยายามหาวิธีกำจัดแต่ไม่ได้ผลนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งข้าวละมาน ให้ค่อยๆหายไปให้เกลี้ยงนาของพี่น้องเลยนะครับ นี่เลยครับ หนึ่ง ใช้เท็นเดอร์หมักย่อยสลายตอซังฟางข้าว โดยไม่ต้องเผาฟางเลยนะครับ เพราะเท็นเดอร์เป็นสารชีวภาพสูตรเข้มข้นหมักย่อยสลายได้ทั้งตอซังฟางข้าวเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งและเมล็ดวัชพืชต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับวิธีใช้ก็คือหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะให้เอาน้ำเข้าทุ่ง ที่เราต้องการหมักนะครับ แล้วย่ำฟางและตอซังให้จมน้ำหรืออมน้ำไว้นะครับจากนั้นนะครับฉีดเท็นเดอร์หนึ่งขวดต่อ สองจุดห้า ไร่ แล้วแต่แปลงนาของพี่น้องกี่ไร่ให้ใช้อัตราส่วนเท่านั้นนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ หกถึงเจ็ด วัน ให้มันย่อยสลายไปนะครับ แล้วมาถ่ายกลับหน้าดินอีกรอบ ให้เมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งที่อยู่ใต้ดิน ออกมาย่อยสลายต่ออีก สามถึงสี่ วัน ค่อยมาทำเทือกแล้วหว่านข้าวปลูกนะครับพี่น้อง แต่ในกรณีที่ข้าวดีดข้าวเด้งเยอะมากๆนะครับ ให้ทำแบบนั้นสัก สองถึงสาม รอบนะครับรับรองว่าข้าวดีดจะหายเกลี้ยงไปจากนาของพี่น้องชาวนาเลยครับ หากข้าวดีดเยอะมากๆนะครับ จะทำให้ ข้าวดีดนะครับค่อยๆเบาบางลงไปนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ซึ่งแน่นอนครับข้าวดีดข้าวเด้ง จะไม่สามารถหายเกลี้ยงได้ภายในครั้งเดียวครับพี่น้อง อันนี้เชื่อผมได้เลย นะครับแต่มันจะเบาบางลงไปมากนะครับซึ่งถ้าเราใช้ ไปถึง สองถึงสาม รอบ รับรองว่าข้าวดีดนะครับจะหายไปจากท้องนาของเราเลยแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องข้าวดีดเนี่ย มันก็สามารถที่จะกลายพันธุ์ได้เหมือนกันนะครับพี่น้อง นะครับบางทีนะครับการกำจัดข้าวดีดมันก็ยากนะครับพี่น้อง ซึ่งอย่างที่ผมบอกคือมันจะไม่สามารถหายไปในรอบเดียวถ้าหากว่ามันมีปริมาณเยอะมากๆ เพราะว่าบางทีเรากลับหน้าดินแล้วนะฮะแต่บางทีก็ยังเหลือข้าวดีดข้าวเด้งนะฮะที่ยังอยู่ใต้ดินอีกนะครับพี่น้องมันก็เลยไม่สามารถกำจัดได้หมดเลยทีเดียว ก็ให้เชื่อตามวิธีที่ผมบอกนะพี่น้องสวัสดีครับ